สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับเนี่ย ผมจะพามาดูหอยนะครับนี่คือหอยครับ ผมจับมา ปล่อยเลี้ยงไว้ครับ นี่ครับ ปูก็มีนะครับปู ครับปูกับปู นะครับปู นะครับ ปูหน้านี้มันแล้วนะครับ นะครับปู ไม่มีกลิ่นนะครับ ใครไม่เชื่อผมเอาไปลองทอดดูนะครับ เอาไปย่างไฟดู มันนะ แล้วก็หอยหอยเชอรี่ผมเลี้ยงไว้ครับ นี่ครับผมเลี้ยงไว้ ปลาตายครับ ผมก็เลยทิ้งให้ให้ปูมันกิน นะครับ ก้านมาผมก็มาปล่อยไว้ตรงนี้ครับ ทีนี้ถ้าไม่มีอาหารให้ปูกินก็แกะหอยเชอรี่นะครับ นี่ครับ แกะหอยเชอรี่ทิ้งทิ้งทิ้งไว้มันก็มากินของมันเองแล้วก็อาหารหอยเชอรี่ก็คือ ใบกล้วยครับนี่ครับ ผมเอาใบกล้วยไว้ให้หอยเชอรี่กัดกินนะครับนี่ครับ หอยหอยเชอรี่ชอบมากเลยครับ คืนนี้ผมก็ได้ปลาดุกนะครับ ปลาดุกสามตัว ที่ผมเคยเคยลงลงคลิปสั้นไว้ครับ แล้วก็ได้หอยนะครับ ได้หอยได้ปู ผมก็มาลง YouTube นะครับให้พี่น้องดูนะครับ เลี้ยงไว้แบบนี้ผมว่าสะอาดกว่านะครับพี่น้อง นะครับ ผมว่าสะอาดกว่าที่ตรงไร่นาอีกครับเพราะว่า ไร่นามันมีแต่น้ำ ที่ไม่สะอาดนะครับ เรามา เลี้ยง คัดขังไว้แบบนี้นะครับมันจะสะอาดนะครับ ที่จริง ที่ผมเก็บใส่มีตั้งเยอะนะครับ ใส่ใส่น้ำเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ของโฟมตู้เย็นผม ที่นาครับที่ผมแกะออกแล้วผมจะเอามาใส่เลี้ยง ทดลองดูแล้วก็ จะมาลงคลิป ให้พี่น้องดูนะครับ เวลาอยากกินเราก็จับมากินครับ ง่ายครับ ทางไว้แบบนี้ มีอาหารให้มากินมันก็ไม่ตายนะครับปู หอยเชอรี่ก็เหมือนกันครับถ้ามี หญ้าให้มันกินมันก็ตายมันชอบกินกลางคืนนะครับกลางคืนมาส่องไฟดูนี่